อึดแกร่งทนเกษตรกรควรมีรถ HiLux Champ ไว้ติดบ้าน พศธรการบรรจงเป็นนักบินโดรนเกษตรและเป็นเกษตรกรครับฉีดพ่นสารเคมีเป็นปุ๋ยทางใบฉีดพ่นฮอร์โมนให้กับฟักทองในไร่ผมแล้วก็หว่านปุ๋ยที่เป็นเม็ดๆนะครับ ประหยัดเวลาแล้วก็ลดอัตราเสี่ยงอันตรายจากสารเคมีครับผม ผมมั่นใจในแบรนด์ของ Toyota ครับ มั่นใจในเรื่องความทนทานการใช้งานง่ายมีอะไหล่เยอะราคาถูกไม่แพงครับ และการใช้งานที่คล่องตัวเป็นเพราะสรีระหน้าสั้นและก็มุมในส่วนของตัวถังจะสามารถทำให้เลี้ยวได้คล่องตัวมากครับหักซ้ายไปซ้ายหักขวาไปขวาเลยครับ ช่วงล่างเขาก็สามารถตอบสนองได้ดีครับจะไม่โยนไม่โคลงเคงเกาะถนนดี พื้นที่ head space เขาจะสูงแล้วก็มุมมองสายตาไม่จะเป็นทางซ้ายทางขวาเขาจะมีมุมมองที่กว้าง สิ่งที่เห็นก็คือมีน้ำมีเครื่องปั่นไฟมีตัวโดรนมีอุปกรณ์รวมๆแล้วประมาณห้าร้อยกิโลกรัมได้กระบะทั่วไปเขาจะเปิดหยิบได้ทางด้านเดียวแต่กระบะของ HiLux Champ สามารถเปิดได้ทั้งสามทางแล้วก็เราสามารถบริหารการใช้งานได้อย่างคล่องตัวเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานได้ครับ ราคาสำหรับผมมองว่าเป็นราคาที่ถูกมากสเปคกำลังดีในราคาที่เหมาะสมให้ประโยชน์และให้ความสุขได้มากสุดยอดเลยครับ ถ้าเพื่อนผมอยากจะมีรถใช้งานคุ้มค่าก็ให้เลือก HiLux Champ ตามผมนี่แหละครับ ผมเคยใช้โตโยต้ามาก่อนอึดแกร่งทนเหมือนผมเลยครับ <laughs> เกษตรกรควรมีรถ HiLux Champ ไว้ติดบ้าน ผมเลือกแชมป์ ลุยไปด้วยกัน เจ็บมือแล้วเนี่ย